มายามบ่วงหนูตอนเช้าครับผม บ้านอยู่บ่ถืกแล้วครับ เหลือไว้บ้านคุณครับ อู้ ไงเลยครับ อู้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  อย่าเด้ออย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อเดี๋ยวใจเย็น เรียบร้อยครับผม โอ้โหไงเลยคุณ กูดเลย อย่าเด้ออย่าขาดเด้อ วานอยู่บ่ถึงแล้วครับ วาอยู่เนี่ยมันคือทรงเป็นม้วนๆครับหลังนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับทางแคบๆครับผม วานที่บ่มาแล้ววานที่บ่มีแล้ว เอาครับ อย่ามาแล้วเหรอทางคุณ ส่งอันนั่นแน่ครับ ผ่านอยู่ครับทางคุณตั้งกล้องก่อน เห็นหมดอะ โอ้ อย่า โอ้เล็บเล็บเล็บ โอ้ ตายแล้ว ตัวเทือกครับ ไปหำโขลูเลย โอ้ ขวยที่ว่าใหญ่มันใส่ไม้เนาะแต่ว่ามีขวยหนึ่งอยู่ ใส่ไป เกือบ10หลังแล้วครับว่าไม่ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นนะครับ โอ้ โอ้ตายตาย เห็นไหม ปวดได้วะนี่ อย่าได้เขียวทั้งแหลม ถุงเขียวดิให้อยู่เอา ถุงเขียวมานำอยู่ครับขายยัง โอ้ตีผาดขาเลย ผาดขาหนาครับ เห็นครับผมใส่ถุงเรียบร้อยแล้วงามเลย ครับ ตัวใหญ่เติบอยู่ตัว ว่าจะเหี่ยวก็เลยบอกว่าอย่ามันหลุดเนาะ หรืออีกหลายหลังอยู่ครับอีก ประมาณ10กว่าเนี่ย10กว่าหลังนี่แหละครับฟังท่านนี่ โอ้ปวดขา โอ้ ขาดแล้วอันนี้ก็ได้ ลูกไฟแต่บนตากแดดบ่ ได้เปิดถุงอะไรนี่ มาตามนี้ แล้วก็ผมก็ใส่ทิมไว้หลังนึงครับหม่องไม้เก่าพุ่นล่ะหม่องที่ว่าได้2ตัวเนาะ มัดก่อน เดี๋ยวมันผ่านเมื่อวาน ไป มุนเอเล่วะครับคุณ พุ่นล่ะ ใส่ไว้ปองนี่ล่ะมีปองหนึ่งอยู่นี่เนาะแคบๆพอดีเลยเรียบร้อยครับ สิมาแต่ทางไหนวะออกจากห้วยนี่มูนนี่ครับห้วย บ่ผ่านเลยใส่ไปปาก ต้องใส่ไปทางเที่ยวทางนั้นหากินมันครับ หลังนั้นก็บ่ผ่าน ผ่านบ่หลังคุณ บ่ผ่านเงินครับ ไปเอาฟังคุณคือบ่ กับเทิงอีกหน่อยนะ โอ้บัดทางนี้ผ่านอยู่ครับ ตัวเดียวกันบ่ฮึ เฮ็ดใหม่แต่งใหม่ก่อน พยายามมึงอีกเนาะ มื้อวานนี่มันถึกหนูน้อยอยู่นี่เนาะ มื้อนี้สิมีบ่มีพ่อมีแม่บ่ครับ ตัวงามๆบ่ นี่แหละครับผมเราก็มาสรุปกันเนาะครับ ตัวยางไงเลยครับผม สุดยอดเลยครับ โคตรใหญ่เลยตัวนี้หมานครับ ออกมาให้เบิ่งก่อนเดี๋ยว กัดมือซะ ขาดซะละ นี่ครับ จุดๆเลย โอ้โอ้ นี่ครับผม อ้วนใหญ่เลยป๊าดตกใหญ่ครับตัวนี้ ครับไข่หำ จูกู โอ้โอ้ อย่าดิอย่าดิอย่าดิ เฮ็ดให้เจ้าของยากแล้วบาดยุ่งกันแล้วบาด ไปครับสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิผู้ใดมักก็อย่าลืมกดติดตามครับผม เป็นกำลังใจครับ งามครับใส่ว่านสิเกือบว่านสิบ่ได้ทายแล้วว่านสิบ่ถึงเนาะ ไป แต่มีรุ่นอีกอยู่ครับแต่ติดตามไปเรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปเพียงเท่านี้เนาะสวัสดีครับผม